เก็บได้เรื่อย เก็บยังเสียงยังก็ปุบปาบปุบปาบ นี่สวนทุเรียนที่ได้ผลผลิต พวกนั้นก็กลับเบิดทุกคนบ่ได้ทุกคน ร่องกองอยู่หันน่ะก็ยังบ่ค่อยขึ้น
ไหนล่ะลูกมัน
ลูกลูกถือคุ
ไหนไหนลูกหอย
นี่หน่วยดี
โอ้นี่ไงนี่ไง
เหมือนว่า
เดี๋ยวเทแม่เท
ใจ
โอเค อ่า
แถวนี้แหละ
นั่น
ตาเขาเอาละบาด ตาตาฮะตาโอ้ ครับ ทำไม
เทเอาก็ได้
ทำแบบแบบเมื่อกี้ เกลือเกลืองาม
โอเคครับไม้ไปครับ ไม้ครับ
เอามือลงไว้แม่จะเทให้
เทคนิคเทคนิคตกแต่เขาก็เก็บ
ไม่มีถุงพายแล้ว
เออ นี่แหละ เออ
ค่อยๆค่อยๆเอาภาพก่อน หมดบ่ หมดบ่
หลายบ่หลายบ่ มาเลย มา
ต้องเคี้ยวหมดหมดเม็ดค่ะ เพราะว่ามันจะได้รักษาแบบ
พูดไป
ไขข้อ เสื่อมค่ะ มันจะเป็นยาค่ะ รักษาไขข้อเสื่อม
กำลังจะพับนะ
ลูกค้าขาประจำค่ะ อันนี้เขาก็สั่ง ได้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นสองสามร้อยโลก็หมด
ปีกายนี่ ปีกายนี่เขาขายได้หลายปานไหน
พี่กายนี่บ่คะ
บอกเขาเนี่ย เออเฉพาะมังคุดนี่นะ
อ๋อมันขายรวมค่ะ
ประมาณไหน
บ่มี
ต้นหนึ่งนี่มัน ต้นละ
ไว้ละหมูซอย อุ้ยยังไม่สุก มีลูกสุกเออพอได้อยู่นี่
เดี๋ยวเห็นผู้ชายเนี่ยได้ทางได้
เออคืออยู่นี่ลูกสุกมันพอดีนี่ เฮ็ดแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตอนถ่ายตอนลำเลียงไป
เอามาโหบ่
ทั้งหมดบ่คะ
กี่ต้น
อยู่ประมาณ
ประมาณ
แปดสิบต้นค่ะ
แปดสิบต้นเนาะ
แต่ก่อนก็สองร้อยกว่าต้นแต่ค่าออกตัดออก
ครับ
แต่มังคุดนี้เนื้อมันจะแบบ ฉ่ำหวานฉ่ำค่ะ มันจะไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ
อืม
คือมันเป็นแบบ มังคุด มังคุดภูเขาไฟค่ะจะอร่อยมาก
ครับ
จะไม่เปรี้ยวค่ะ ขายดีค่ะ
ไอ้ไอ้มังคุดนี่ว่า ว่าถูกฝนกับไม่ถูกฝนมันยังไงนะเขาจะเก็บตอนไหน
คือถ้าถ้าถ้าถูกฝนนี่นะคะ
เออ
ถ้าเราเก็บถูกฝนนี่เราจะล้างแบบให้สะอาดแล้วก็ เอาแบบว่ามาเทไว้ให้เปิดพัดลมให้มันแห้ง
ให้มันแห้งเก็บหน้าแล้ง
หรือไม่ก็เช็ด
ให้เก็บหน้าแล้งห้ามเก็บหน้าฝน
เช็ดออกแล้วก็ เก็บใส่ตะกร้าไว้
ถ้าฝนตกก็ให้ห้ามเก็บ
ถ้าไม่เช็ดให้แห้งมันจะเป็นแก้วค่ะ